หมดเลย เพราะฉันเดินตามครูแบบเสื่องเสื่องเสื่องก็เนี่ยก็เป็นแบบอย่างเงี้ยนะแต่โอ้โหคนนี้ก็เป็นมหาเศรษฐีงี้งี้งี้งานอะไรเยอะไปหมดเพราะฉะนั้นเด็กที่มันมีวิญญาณของกบฏนอกคอกทั้งหลายเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขามีโอกาสที่จะทำอะไรที่สร้างสรรค์มากถ้าเขาไม่ถูกเด็ดยอดซะก่อนทำยังไงที่เราจะดูแลรักษาใจเขาเนี่ยให้อยู่กับเราและไปได้นะคะฉันเชื่อว่าท่านมีเด็กเหล่านั้นเยอะมากอย่าให้เขาเสื่องเกินไปเด็กเสื่องอยู่ในอนาคตเนี่ยถูกหลอกง่ายมากและไม่สามารถจะอยู่ในสังคมแห่งอนาคตได้เลย โอ้สังคมแห่งอนาคตมันน่ากลัวมากนักออกแบบที่มีชื่อที่สุดของอิตาลีนะคะเขาส่งคนเขาไปอยู่ในสลัมของบอมเบย์กัลกัตตาเนี่ย3 เดือนเลย ให้เรียนรู้สิ่งที่แปลกใหม่ซึ่งเขาบอกเขาให้ไม่ได้ขนาดอิตาลีนี่เขาเป็นสุดยอดของการออกแบบนะเขายังส่งให้ไปเรียนรู้ที่นู่นที่นี่ที่นั่นหมดเลยแต่เราบอกเฮ้ยเธอดำกรอบฉันก็จะออกแบบตุ๊กตาเป็นผมทองอะไรตาฟ้านั่นแหละแต่ไอ้แบบใหม่ๆไม่สามารถออกได้นะคะ ก็สร้างบรรยากาศอะไรนี่ได้พูดไปเยอะแล้วนะคะเป็นมิตรปลอดภัยให้คุณค่าแก่ความหลากหลายแตกต่าง ที่สำคัญก็คือวางระบบที่จะช่วยสนับสนุนดูแลครูให้ไปสู่เป้าหมายดังกล่าวระบบข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนสิ่งเหล่านี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นเครื่องมือเพื่อช่วยครู ให้สามารถทำงานแล้วก็เป็นเครื่องมือเพื่อช่วยผู้บริหารให้ช่วยครูนั้นยกตัวอย่างอีกตัวอย่าง นั้นเป็นกรรมการโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบที่สมเด็จพระเทพรัตน์นั่งเป็นองค์ประธาน ไม่มีโรงเรียนไหนที่ใช้ระบบข้อมูล ระบบดูแลนักเรียนเท่าโรงเรียนนั้นเลยนะคะ เวลาที่เขาไปเยี่ยมบ้านกลับมาแล้วเนี่ยต้องกราบทูลถวายรายงานและเดนจำได้ว่าครั้งหนึ่งเขาพูดถึงเด็กคนหนึ่งซึ่ง ไม่มาเรียนและครูไปเยี่ยมบ้าน พบว่าเด็กคนนี้อยู่กับปู่ย่าแต่ปู่ป่วยตลอดเวลาและเด็กคนนี้ก็จะไม่มาเรียนเพราะเป็นห่วงปู่ พระองค์ท่านก็ส่งหมอหลวงไปดูแลรักษาปู่ทันทีนะคะแล้วเสร็จแล้วต่อมาปู่ตายก็เหลือกับย่า ย่าก็เช่าบ้านอะไรก็ไม่รู้อยู่ไกลโรงเรียนพระองค์ท่านก็ออกพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เช่าบ้านให้ย่าอีกนะคะคือพระองค์ท่านทำทุกอย่างเลยเพื่อจะดูแลช่วยเหลือเนี่ยเด็กเป็นรายบุคคลนะคะเป็นตัวอย่างนี่วันหนึ่งเนี่ยก็นั่งประชุม ก็ดูคะแนนเด็กป.5 โอ้คะแนนคณิตศาสตร์ตกต่ำมาก จริงๆแล้วก่อนหน้านั้นคือนั้นก็หาเรื่องใส่ตัวเองตลอดก่อนหน้านั้นคะแนนภาษาอังกฤษตกต่ำ ดิฉันก็ไปสมทบกับผอ.ไปสมทบกับผอ.จำนงที่สตรีวิทยาผอ.สุรพงษ์ที่โรงเรียนมัธยมวัดไตรโรง เอาเด็กของ2โรงเรียนเนี่ยไปเป็นพี่เลี้ยงอาสาสมัครสอนเด็กป.5 มั้งของโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบก็คิดว่าโอ้คงสอนไม่ได้กี่น้ำอ่ะเด็กคงเบื่อกันไปโอ้ปรากฏว่าไอ้คนเบื่อก่อนคือดิฉันไปน้อยมากแต่เด็กอาสาสมัครนี่ไปทุกครั้งแล้วไม่ไปคิดถึงน้องไอ้น้องก็สนุกมากกับพี่ทั้งๆที่ฉันว่าพี่สอนยากมากเลยไอ้น้องมันก็ยังอุตส่าห์สนุกแล้วที่น่าชื่นใจมากโอเน็ตนะคะทั้งๆที่เด็กคนนี้ตอน อะไร local net อะไรที่ก็ทดสอบตกมากเลยนะแต่พอ O-NET แล้วขึ้นพรวดเลยซึ่งนั้นคิดว่าเป็นเพราะเขามีทัศนคติที่ดีอันนั้นหนึ่งตัวอย่างแต่พอครั้งใหม่เล่นก็ได้ประสบความสำเร็จก็เห็นเด็กป .5 เนี่ยคะแนนต่ำมากคณิตศาสตร์ก็กราบทูลในที่ประชุมว่าควรจะไปชวนอาจารย์ไมตรีจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยมาพระองค์ท่านว่าดีไมตรีพระองค์ท่านก็ทรงรู้จัก แต่พอมาอีกวาระหนึ่งเขาจะมีการวิเคราะห์ครูเป็นรายคนเลยนะนอกเหนือจากวิเคราะห์เด็กแล้วมีตารางให้เห็นเลยนะเด็กคนนี้เป็นอย่างนี้เนี่ยวิเคราะห์ครูเป็นรายคนว่าครูเทอมนี้เนี่ยสอนอะไรบ้างแล้วมีพัฒนาการยังไงเดี๋ยวก็เปิดดูครูคนนี้ที่สอนเด็กแล้วมันตกเกือบทั้งห้องเนี่ย เอ๊ะตอนแรกนึกว่าแกไม่จบคณิตศาสตร์ก็แกเอกคณิตศาสตร์แกตะบี้ตะบันสอนมากเหลือเกินแกสอนคณิตศาสตร์เกือบหลายชั้นมากแล้วแกดันไปสอนวิทยาศาสตร์อีกหลายชั้นแล้วแกยังเป็นชมรมกีตาร์โบราณหรืออะไรไม่รู้คือแกเอาของแกคนเดียวเนี่ยตั้ง 4-5 วิชาคือโดยสรุปก็คือไม่ใช่ว่าแกไม่รู้แต่แกไม่มีเวลา พอที่จะดูแลเด็กได้เดนก็พูดว่าเอ๊ะถ้างั้นอาจจะไม่ต้องเป็นต้องเอาวิทยากรมาจากภายนอกหรอก เพียงแต่จัดเวลาให้อาจารย์นี้ให้เหมาะสมขึ้นเนี่ยแกก็จะมีเวลาดูแลเด็กเป็นรายคนนะคะนั้นการที่มีข้อมูลไม่เพียงแต่เด็กเป็นรายคนแต่ครูเป็นรายคนด้วยเนี่ยมันทำให้เราวินิจฉัยไม่ผิดพลาดแล้วเราก็สามารถช่วยเป็นรายคนได้นะคะ ก็อย่างอื่นท่านก็คงเห็นอยู่แล้ว นี้ เวลาจะหมดนั้นยกตัวอย่างว่าความพยายามที่จะช่วยให้เด็กทุกคนประสบความสำเร็จเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะประเทศเราประเทศแคนาดารัฐที่ถือว่าเด่นมากและรู้สึกพิซซ่าจะมาอันดับสูงๆคือออนทาริโอของแคนาดาเขาปรับระบบโรงเรียนเขาทั้งระบบเลยนะคะเพื่อประคับประคองให้เด็กทุกคนอยู่จนจบเขาทำอะไรบ้าง เขามีโครงการที่จะเตรียมพร้อมดูแลช่วยเหลือเด็กประถมที่เข้าสู่มัธยม จะมีการส่งข้อมูลจากโรงเรียนประถมจริงๆแล้วเด็กโรงเรียนประถมเนี่ยมีข้อมูลเด็กเยอะมากนะแต่พอมาถึงมัธยมเรามักจะเริ่มต้นใหม่เมื่อก่อนเนี่ยอย่างน้อยในสมัยดิฉันแต่สมัยนี้เขาคงพัฒนากว้างไกลไปเยอะแล้ว เขาจะส่งข้อมูลแล้วจะมีพี่เลี้ยงดูแลตลอด3ปีโดยมีรูปแบบไม่เหมือนกันไม่เปลี่ยนพี่เลี้ยงนะคะไม่ได้จำเป็นต้องเอาอย่างนะแต่ชี้ให้เห็นว่าประเทศอื่นที่เขาก็มีความก้าวหน้าทางการศึกษาเนี่ยเขามีโจทย์เหมือนเราแล้วนี่คือความพยายามของเขาที่จะแก้โจทย์นี้ เขาจะมีทีมไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งนะคะไม่ใช่ที่ปรึกษาคนเดียวนะเรียกว่า Student Success Team พอเด็กคนไหนมีเค้าลางว่าจะมีปัญหาปั๊บทีมนี้เข้าประกบเลย และดูแลช่วยเหลือตลอด สมัยที่นั้นยังอยู่กรมสามัญมีเด็กคนหนึ่งตบตีแย่งผู้ชายโรงเรียนสตรีประจำจังหวัดมีชื่อเสียงมาก ระดับม.4 นั้นขอให้ส่งประวัติเด็กคนนี้ตั้งแต่ม.1 แล้วดูไล่ย้อนหลังมานะตอนม.1 เนี่ยแกเริ่มมีปัญหาแต่ไม่แรง แต่ไอ้ความรุนแรงของปัญหาเนี่ยมันแรงขึ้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 นมันไม่มีคนเข้าไปช่วยแก้ปัญหาแก้เกมตั้งแต่ม.1 ถ้ามีใครแก้เกมตั้งแต่ม.1 เด็กคนนี้จะไม่ถึงม.4 ด้วยการตบตีแย่งผู้ชาย เพราะฉะนั้นเขาจะมี Student Success Team ตามประกบตัว เสร็จแล้วเขาจะมุ่ง Specialist High Skill Major คือเด็กบางคนไม่ได้เก่งทักษะทางสามัญ แต่ให้เรียนสามัญก็เรียนไม่ได้ ทั้งที่เขามีพรสวรรค์อื่นเยอะมาก เช่นดนตรีใช่ไหมคะนั้นยกตัวอย่างเสมอว่า มสวประสานมิตรเนี่ยเขามี 11 major เลยนะ เด็กเก่งทางไหนเนี่ยเขามีทางเลือกให้หมดไม่ได้มี 2 หรือ 3 ปิ่นโต แต่มี 17 ปิ่นโตเลย เพราะฉะนั้นเวลาไปแข่ง เรียนชอบดูเด็กที่แข่งกัน ก็มักจะไปถามเด็กป.6 ว่าเสร็จแล้วเธอไปเข้าที่ไหนเผื่อจะมาเข้าเราเนี่ย อย่างน้องกันเนี่ยนะกันซึ่งเมื่อก่อนชื่อชนินที่เป็นอะไรนะสตาร์ใช่ไหม กันเนี่ยเดนเห็นมาตั้งแต่ป.3 เลยนะร้องเพลงเก่งมากเขาชื่อชนินสมัยก่อน พอมาถึงป.6 เนี่ยกรุงเทพคริสเตียนจะเอาตัวไปให้ทุนหมด ให้ทุกอย่างหมดเดนบอกพ่อแม่บอกไม่เอาอ่ะเอาชนินไปเข้าสวนกุหลาบ ก็เดนก็ได้ดูแลมาจนกระทั่งตอนเขาจบม.6 เขาก็โทรมาหาว่าเขาอยากจะได้โควต้านักร้องของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งเพื่อไปเข้าทันตแพทย์ ให้มหาวิทยาลัยแห่งนั้นบอกว่า ร้องเพลงยังไม่ได้ระดับชาติเขาก็จนเป็นสตาร์เนี่ยไม่ได้มีตาหามีแววไม่อะนะ เดนพอเขาได้เป็นสตาร์เดนก็ส่งไปถึงท่านคณบดีบอกนี่ไงเด็กที่ท่านบอกว่าร้องเพลงยังไม่ได้ระดับชาติเนี่ยนะคะ แต่เด็กเหล่านี้เนี่ย เขาสามารถที่จะไปสู่ดวงดาวได้ ถ้ามีใครติดตามดูแลพัฒนาเขาอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะฉะนั้น แล้วบางครั้งเขาก็ให้ไปฝึกปฏิบัติงานภายนอก แล้วก็เทียบโอนเข้ามา เด็กบางกลุ่มก็ให้สามารถเรียน e-learning ได้ เช่น ขณะนี้มัธยมวัดมงกุฎเปิดสอนเกาหลีเงี้ย วัยรุ่นไทยเนี่ยร้องเพลงเกาหลีได้คนละ 50-60 เพลงจริงไหมแต่ไม่เข้าใจเลยสักเพลงหนึ่ง ถ้าท่านสามารถให้เขา e-learning เรียนภาษาเกาหลีกับมัธยมวัดมงกุฎได้เนี่ยเดนเชื่อว่าเด็กบางคนจะสามารถเรียนภาษาเกาหลีได้นะ เพราะฉะนั้นหมายความว่าโอเคหลายเรื่องที่เราอยากให้เขาเรียน แต่เราไม่มี พละกำลังที่จะสอนได้ ก็สามารถจะเรียนผ่านระบบอะไรได้หลายอย่างนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือจะต้องมีการสร้างวัฒนธรรม ให้ผู้บริหารและครูทุกคนเชื่อว่าเด็กทุกคนเรียนรู้ได้ แล้วก็จะมี Lighthouse Project หลายประเทศเขาจะมีที่พักพิงชั่วคราว เช่นสิงคโปร์ เด็กจบป.6 แล้วมันตกซ้ำแล้วซ้ำซากเนี่ยเขาจะมีที่ชื่อ The North Star ใครไปสิงคโปร์คนขอไปดู เป็นสถานที่ที่เข้าไปแล้วมันชื่นใจอ่ะเขาจะมีป้ายเขียนว่าถ้าเงยมองฟ้าแล้วไม่เห็นดาว ไม่ได้หมายความว่าไม่มีดาว แต่เพราะว่าเมฆบังอยู่ เมื่อใดที่เมฆเคลื่อนคล้อยไป ดาวเหล่านั้นก็จะปรากฏ ก็เช่นเดียวกัน เด็กคนนี้ดูเหมือนว่าไม่มีศักยภาพใด ๆ เลย แต่ถ้าเราอดทนให้เวลาให้โอกาสเขา สักวันเมฆเคลื่อนคล้อยไป เขาก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้เดนก็จะมีพร่ำเพ้ออีกมาก แต่เดนไม่เอาแล้วค่ะ เพราะเดนก็ใช้เวลามากแล้วนะคะเดนขอไปดู อันนี้มันจะสำเร็จไหมเนี่ยน้องท่านนิคมไหนว่าจะช่วยพี่ นั้นอยากจะจบด้วยวิดีโอคลิปซึ่งเป็นวิดีโอคลิปเชิญชวนให้คนเป็นครูแต่มาจากชีวิตจริง Impact of ชื่อว่าผลกระทบของครูที่มีความห่วงเอื้ออาทรก็แล้วกันประโยคนั้นอาจจะเหมาะสุดมั้ง มาจากประเทศสิงคโปร์ เป็นการมองย้อนกลับของหนุ่มน้อยคนนี้ก็แล้วกันไม่ใช่คุณชายพีนะหน้าคล้ายๆคุณชายพีนะ นี่เขาตอนเขาเป็นเด็ก เรียนเลือกเพราะเห็นว่าหน้าเหมือนคุณชายพีอ่ะ สอบกี่ครั้งก็ตกหมดอะ
What happened at
I'm really very tired. Really.
แต่คนนี้ต้องทำงาน เราก็มีเด็กเยอะนะที่ต้องทำงานตีสองตีสามแล้วมาโรงเรียนไม่ทัน หิวตลอดเวลาเหนื่อยตลอดเวลา
Thank you for dinner, Mrs. Chong.
You're welcome. You can treat me when you're successful.
ครูบอกว่าเมื่อไหร่เธอประสบความสำเร็จเธอก็มาเลี้ยงฉันมั่ง ครูไทยเป็นหนี้มากก็เพราะเลี้ยงเด็กอย่างนี้แหละ อ้าวจริงนะ อาหารกลางวันน่ะ ในที่สุดก็ถูกตำรวจจับ ออกกลางคันไปทำงาน ครูก็โทรมาตาม โทรตามตลอด นี่ขนาดจนยังมีโทรศัพท์นะสิงคโปร์
Mrs. Chong. It's time for dinner.
เขากลับมาเขาประสบความสำเร็จแล้วกลับมาชวนครูไปกินข้าวแล้ว เราจะไม่มีวันลืมครูที่ดี จงสอนเนี่ยคุณจะมาอัศจรรย์ใจว่าคุณจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้สักแค่ไหนนะคะ ค่ะจบละก็อยากจะจบด้วยว่าความเป็นสากลเนี่ย สอนได้โดยผ่านครูเท่านั้นด้วยใจของครูสู่ใจของเด็กเราจะสามารถทำให้เด็กดีๆหรือเด็กไม่ดีเด็กด้อยโอกาสที่มีอยู่เนี่ยไปสู่ความสากลได้และระบบดูแลนักเรียนก็เป็นเครื่องมือหนึ่งที่จะช่วยทำให้ครูมีความพร้อมและก็มีข้อมูลไปสู่สิ่งนั้น นั้นก็หวังใจว่าสิ่งที่ ได้คุยกันในวันนี้นะคะคงจะเป็นประโยชน์บ้างแล้วก็นำเสนอเรื่องนี้เพราะอยากให้ท่านเล่ได้ ทำหนัง เกี่ยวกับเนี่ยครูที่นั่งอยู่เนี่ยเน้นว่าทุกคนเนี่ยสามารถเป็นดาราในเรื่องนี้ได้ไม่ใช่เพราะสวยเท่ากับนางเอกในเรื่องนี้เท่านั้นนะคะแต่เพราะเน้นคิดว่าประวัติชีวิตและสิ่งที่มีคุณค่าที่เรามอบให้กับเด็กเนี่ยมันก็สะเทือนใจแล้วก็มันเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นเช่นเดียวกันก็คงขออนุญาตเพียงแค่นี้ค่ะขอขอบคุณค่ะ
กราบเรียนท่านดร.คุณหญิงกษมา วรวรรณ ณ อยุธยาที่เคารพอย่างสูง ในฐานะผู้เข้าฟังการบรรยายหัวข้อเรื่องของระบบดูแลก้าวไกลเพื่อพัฒนาเด็กไทยสู่สากลในวันนี้ พวกเราต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ท่านได้กรุณาอนุเคราะห์เสียสละเวลามาให้ความรู้กับพวกเรา ซึ่งต้องถือว่าอยู่ห่างไกลโอกาสที่จะได้รับฟังแนวคิดจากวิทยากรที่มีความรู้ มีประสบการณ์และเป็นที่ยอมรับมีผลงานเป็นที่ปรากฏเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นคุณูปการอย่างสูงกับพวกเราชาวจังหวัดลำพูน ซึ่งในที่นี้จะมีเกือบจะทุกโรงเรียนเข้ามาเป็นผู้แทนรับฟัง และก็โดยเฉพาะคณะครูจากโรงเรียนศูนย์อุปถัมภ์ลำพูนนะคะ พวกเราจะนำความรู้ในวันนี้แนวคิดที่ได้เข้าไปปรับใช้ตามบทบาทหน้าที่ของพวกเราอย่างเต็มที่ให้สมกับที่ท่านได้เสียสละเวลามาเสนอแนวคิดนี้กับพวกเรา โดยเฉพาะข้อมูลหลายๆเรื่อง ซึ่งพวกเราบางทีไม่มีโอกาสสัมผัสนะคะค่ะและขอปรารถนาตัวว่าถ้าท่านมีโอกาสที่จะให้พวกเราชาวลำพูนรับใช้หรือบริการอะไร ยินดีและเต็มใจเป็นอย่างยิ่งขออย่าได้เกรงใจพวกเรานะคะ แล้วก็ถือโอกาสนี้เชิญชวนพวกเราขอบพระคุณท่านพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับในฐานะที่คุณหญิง ได้สร้างคุณูปการแก่วงการศึกษาไทย อย่างใหญ่หลวงนะครับ และก็เป็นผู้ใหญ่ที่หมู่เฮา ทั้งหลายนะครับให้ความเคารพนับถืออย่างสูง ในโอกาสต่อไปนี้ในนามของเจ้ามัธยมศึกษาจังหวัดลำพูนนะครับ ขออนุญาตได้ประกอบพิธีคารวะดำหัว คุณหญิงตามแบบเบ้าโบราณ บ้านล้านนาเฮานะครับผม ขอเชิญทุกท่านได้พนมมือครับ <laughs> จะดำหัวคุณหญิงครับ <laughs> คุณหญิงก็ต้องครับ สาธุสาธุอาจารย์ในวันนี้ก็หากเป็นวันดีดิถีอันวิเศษ เหตุว่าเป็นปีไม้แก้วเสริมสีพระควบปีก็มาค่อยมาตึง เป็นดีกึดถึงคุณหญิงผู้จำเริญผ่องแผ้ว ปีเก่าล่วงแล้วปีไม้แก้วก็มาโตย กุศลอำนวยถมก่อ ขอให้คุณหญิงปะต่อแต่ต่างดี ถือเป็นบุญบารมีแต่ไทย ฮือหมู่เฮาได้มาปะกัน ช่วยสร้างสรรค์ความดีวันปีไม้แก้ว ขอฮื้อตั้นคาดแคล้วจากพยา แต้มบ่ฮิก็ฮื้อมา แต้มบ่หาก็ฮื้อได้ ขอจะได้หมองไม่อายุยั่งยืนยาว จนหัวงอกเหมือนดาว จนหัวขาวเหมือนฝ้าย เคาะใหญ่เคาะน้อยอย่าได้มาจน อันว่าความกังวลอย่าได้มาป้าน ขอฮื้อขยายกิ่งก้านประดุจดังร่มโพร่มไทร ลูกหลานยิงใจบ่เบิ่ง เพราะ ยึดถือตั้นเป็นที่เปิ้งสืบมา บัดนี้ผู้ข้าตั้งหลาย จึงยิงใจใหญ่น้อย ต่างก็ใฝ่ในบุญ นึกถึงอุปการะคุณของคุณหญิง ที่เป็นแบบอย่างต่างดี อยากให้เป็นปาเวณีสืบต่อ ฮื้อลูกหลานพอยึดถือว่านี่คือแบบอย่าง บ่ฮื้อห่างสูญหาย เพื่อสืบไปปลายหน้า เป็นของสูงก้าคนเมือง ฮื้อมันรุ่งเรืองสูงส่ง จึงพร้อมกันสนงขงขวาย ตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมา ยังมัทุบุปผาราจาดวงดอก มีข้าวตอกและลำเตียน มาจำเนียนไว้เหนือขัน พร้อมตั้งบริวารหลายหลาก หากใส่ไว้ในถ้วยโถ พร้อมน้ำสุขันโทและส้มปล่อย พ่องมีนักพ่องน้อยหอมกันมา เพื่อเป็นเครื่องสักการะปูจาลาโตษ ขอตั้นจุงโพดอโหสิกรรม อย่าได้เป็นนิวรณ์บาปใหม่ หากผู้ข้าตั้งหลาย ได้รับต่ำจะด้วยกายใจและปาก ตึงรับหลังและต่อหน้า ถึงแม้ว่าไม่ได้ตั้งใจ หลงลืมไปประมาท ผู้ข้าตั้งหลายก็ขอกราบสุมา ขออย่าได้เป๋นโทสาโต้ษใหญ่ติดตั๋วต่อไปปายหน้า ดังผู้ข้าจักได้กล่าวความสักน้อยเป๋นบทบาทถ้อยบาลีว่า กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สังกิจจะโทสัง อสังกิจจะโทสัง อตีตโทสัง สัพพังโทสัง ขมันตุโน ครับขอเรียนเชิญท่านผอ.นิวัฒน์ชัย รัชเลศ เป็นตัวแทนชาวมัธยมมอบเครื่องคารวะดำหัวและนี้ครับ ลองสัก ครับแล้วก็เชิญคุณหญิงปันปอน ปีใหม่กับพวกเราสักหน่อย
อู้คำเมืองบอกได้ท่านผอ ค่ะ นั้นรู้สึกซาบซึ้งใจนะคะที่กรุณาให้เกียรติแล้วก็ ให้เดนได้มีโอกาสสัมผัสประเพณีที่งดงามแล้วก็เป็นมงคลยิ่ง แม้จะมีโอกาสได้รับการรดน้ำดำหัวบ่อยครั้งแต่ไม่เคยเห็นอะไรที่สมบูรณ์เท่าเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ หลายๆสิ่งที่ท่านกรุณาให้พรก็คงจะสำเร็จผลยกเว้นที่จะให้ผมอะไรเป็นสีฝ้าย ก็คงจะต้องเพิ่มยาย้อมหนักขึ้นไปกว่าเดิม นั้นอยากจะ พูดว่าเมื่อเกษียณอายุไปแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ในแง่ของการอยู่ในองค์กรเดียวกันมันก็หมดไปนะคะเหลือแต่ความสัมพันธ์ฉันการเป็นญาติมิตรสหายกันซึ่งเรนเองกับท่านเล่เนี่ยนั้นก็ไม่ได้รู้จักท่านมานานนะคะแต่ก็มาพบกันเมื่อท่านอยู่ที่โรงเรียนผดุงปัญญา แล้วก็มีความรู้สึกเคารพรักในความเป็นผู้ใหญ่ของท่านแล้วก็นึกเสมอว่าเป็นญาติเช่นเดียวกับท่านผู้ใหญ่ที่นั่งอยู่ในที่นี้ทุกคน นั้นเมื่อเกษียณอายุไปแล้วเนี่ยเราสามารถมีญาติมิตรที่อยู่ ใน อะไรคะในแวดวงนี้ได้อะก็เป็นความอบอุ่นใจแล้วไปไหนก็จะมีเพื่อนครูมาทักทายแล้วก็คิดว่าดิฉันเป็นญาติผู้ใหญ่อยู่เนืองๆนะคะเพราะฉะนั้นความรู้สึกนี้จึงเป็นการจรรโลงใจให้คนเกษียณอายุไปแล้วเนี่ยมีความสุขก็ได้เห็นจากท่านประภัสสรเนี่ยอยู่ในแวดวงของพี่ๆน้องๆนะคะท่านก็มีความสุขใจ อันนี้คิดว่าอาชีพของความเป็นครูแม้ว่าเราจะมีอุปสรรคทำงานยากลำบากเนี่ยแต่ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ประเสริฐสุด ไม่มีอาชีพไหนที่เราสามารถจะทำบุญทำกุศลได้ทุกวัน อาชีพอื่นเราต้องตื่นเช้าเพื่อไปตักบาตรนะคะแต่ทุกวันเราสามารถที่จะปลูกต้นไม้สามารถจะใส่สิ่งที่เป็นมงคลในตัวเด็กเพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านมีความภาคภูมิใจ ในบทบาทหน้าที่ของท่าน ขอให้สิ่งดีๆงามๆที่ท่านเติมให้แก่เด็กนั้น ได้ส่งผลให้ชีวิตของท่านมีความอบอุ่นเป็นสุข ให้ท่านได้มีความก้าวหน้า และขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดลำพูนนะคะ ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือได้ปกปักรักษาให้ชีวิตของท่านมีแต่ความปลอดภัยคลาดแคล้วจากสิ่งที่เศร้าหมอง แล้วก็พบสิ่งที่ดีๆตลอดไปค่ะขอขอบคุณค่ะ